สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาว ราศีตุลลัคนาตุลนะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสดมีคู่และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ สามารถเลื่อนดูได้เลยนะ โอเคนะคะ มาดูกันที่ part ของคนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง8เหรียญนะคะ The Moon Ace of Cups นะคะ 8ถ้วยนะคะ แล้วก็ Hangman นะคะ โอเคนะ ในที่นี้เนี่ย คุณมีโอกาสจะได้พบความรักครั้งใหม่ พบเจอคนใหม่ๆ มีโอกาสจะมีคนเข้ามาจีบมาชอบคุณนะคะ แต่ว่านะ ค่อนข้างขึ้นมาเด่นชัดว่าคุณอาจจะไม่ได้สนใจคนใหม่ที่เข้ามานะคะ เพราะคุณยังจมอยู่กับ ความรักในอดีต ความรักที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เห็นไหม จนแบบหันหลังให้กับ ใครคนใหม่ๆนะคะ คุณมีเรื่องราวที่คุณยังหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ สภาพจิตใจหรือความรู้สึกนะคะ หรือความคิดก็ตาม ยังคงทิ้งตัวนิ่งดิ่งอยู่กับคนคนนั้น คนในใจของคุณที่ ได้มีการยุติความสัมพันธ์ไปแล้ว เลิกลากันไปแล้ว หรือเลิกคุยกันไปแล้วนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักนะคะ คนคนนั้น คนในใจของคุณเป็นยังไงบ้าง King of Cups นะคะ Wheel of Fortune โอเค ในที่นี้ชาวธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกมังกร พฤษภหรือกันย์ที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ฝั่งเขาเองนะคะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะโสดนะคะ เหงาๆด้วยซ้ำนะคะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมันก็มีอะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะไปต่อไหม ดูเหมือนจะไม่ได้ไปต่อในลักษณะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็เหมือนจะต้องแบบต้องการที่จะ move on อะเหมือนใจเขามันยังติดอยู่กับคุณหรือใครบางคนในอดีตเหมือนกัน แต่จะไม่ได้จมมากเท่าคุณนะคะ จะไม่ได้จมไม่ได้ดิ่ง ลึกเท่ากับคุณนะคะ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ โหยหาความรักนะ ในฝั่งเขาอะต้องการใครสักคนที่จะ เข้าใจเขาที่จะมาเติมเต็มเขานะคะ แต่ก็ยังไม่เจอคนที่มัน คลิกจริงๆสักทีนะคะ ต่อไปนะ คนคนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ในช่วงนี้นะคะ 10 ถ้วย King of Swords นะคะ 8 ถ้วย เขาเคยรักคุณมาก เคยรักกันมากๆมาก่อน แต่ท้ายที่สุดแล้ว มันก็ต้องจบลงนะคะ ด้วยสิ่งที่ เขาก็รู้สึกว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่ยังฝังใจ นะคะ ยังเสียใจอยู่ไหม ยังเสียใจ เจ็บ ความรู้สึกอยู่ไหม ก็ยังเจ็บปวดอยู่นะคะ เขาเองก็พยายามที่จะตัดใจ ทำใจให้ได้ ก็มีบางแวบที่คิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมา ช่วงเวลาดีๆอะค่ะ นะคะ ที่เคยคุยกับคุณหรือใช้เวลากับคุณต่างๆนะคะ แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งเหงา ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่า มันเหนื่อยใจนะคะ เขามองว่าการพยายามตัดมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ถามว่าเขาทำใจได้ยัง ก็มองว่ายังนะคะ ฝั่งคุณนะคะ คิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเขานะ โอเค move on ไม่ได้อะ มันเป็นฟีลที่แบบยัง move on ไม่ได้นะคะ ยังอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเขาหรือยังอยากที่จะ มีการสื่อสารหรือมีการพูดคุยกันอยู่บางคนอาจจะมีการพูดคุยกันอยู่ในลักษณะของแบบอาจจะมีลูกร่วมกันหรือมีบางอย่างที่จำเป็นจะต้องมีการพูดคุยกันก็ตามนะคะ ฝั่งเราเองก็รู้สึกว่าความรู้สึกมันก็ยังหยุด ชะงักอยู่ตรงนี้นะคะ จะออกมาก็ออกมาไม่ได้ แต่จะอยู่ต่อ มันก็ไม่มีแสงริบหรี่ที่จะแบบมีโอกาสจะได้วนกลับมานะคะ ข้อความจากเขานะ ฉันไม่ว่างนะคะ ฉันไม่ได้สนใจเวลาที่แบบมีใครพูดถึงหรือถามถึงเกี่ยวกับคุณ เขามองว่าเราสองคนยังแบบไม่โตพอในลักษณะของความสัมพันธ์นะคะ เขาปิดบังความรู้สึกจริงๆจากคุณนะคะ เขาจะไม่เคยได้พูดความรู้สึก จริงๆออกมา แต่เป็นการพูดประชดประชันหรือปากอย่างใจอย่างนะคะ รู้สึกอย่างหนึ่งแต่พูดออกไป อีกอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะบทสรุป The Fool นะคะ คนโสดก็ ต้องปล่อยวางนะ ไพ่ค่อนข้างบอกว่าคุณจะต้องเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ หันหลังให้กับอดีต เชิดให้กับอดีตที่ผ่านมา อย่าลืมจำด้วยนะคะว่า เขาเคยสร้างบาดแผลให้กับคุณอะไรยังไงบ้าง คุณเสียใจกับเขา มาเท่าไหร่ยังไงบ้าง อันนี้ก็อย่าลืมที่จะ จำให้ได้ด้วยเช่นกัน บางทีเราอาจจะเลือกจะจำสิ่งดีๆจนมันทำให้เรายิ่งจมนะคะ ไพ่มองว่าโฟกัสไปในเรื่องของการงานไปก่อนแล้วกันนะคะ การงานค่อนข้างจะ เด่นกว่านะคะ ไพ่ความรัก Safe for you to love นะคะ ต้องหาจุดที่มันจะ safe สำหรับคุณหรือปลอดภัยก็คือการหันกลับมารักตัวเอง มี passion ให้กับตัวเองนะคะ การจะมี passion นะคะ มีความรู้สึกดีๆ มีคนเข้ามารู้สึกดีกับคุณ แต่อยู่ที่คุณไม่น่าจะพร้อมนะคะ จากไพ่แล้วยังไม่พร้อมที่จะ เปิดใจให้กับคนใหม่นะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สอบกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ มาดูสถานการณ์ฝั่งคุณนะ 6 ไม้เท้านะคะ 4 ไม้เท้า คุณเจอคนที่ถูกใจ คนที่รอมานาน คนที่ตรงสเปคนะคะ คุณเจอคนคนนี้แล้ว แล้วคุณอยากจะไปต่อ และอยากจะบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความคลั่งรัก มีความแบบอยากจะอยู่ใกล้ อยากที่จะแบบมีการคุยกันเยอะ มีความสวีทหวานแหวว อาจจะมีการออกไปเดทนะคะ ออกมาเดท ออกมาเจอกันนะคะ ใช้เวลาร่วมกันต่างๆ แต่คุณก็แอบหนักใจ น่าจะหนักใจเพราะความกังวลแหละนะคะ เป็นความกังวลในความกลัวว่าแบบ มันจะไปมีความสุขแบบนี้ได้ ในระยะยาวไหมนะคะ คุณแอบหวั่นไหว หวั่นไหวใจพอสมควร เป็นความกลัวในใจลึกๆนะคะ ส่วนฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง คนคนนี้นะคะ 3 ไม้เท้า The World ดูเหมือนเขาเองก็ happy นะ สถานการณ์ฝั่งเขาค่อนข้างจะ happy พอสมควรเลยนะคะ ก็รู้สึกว่า คุณสามารถดึง energy ดึงดูดเขาได้ค่อนข้างดีนะคะ ทำให้เขาอาจจะหันหลังหรือไม่ได้สนใจตัวเลือกอื่นๆที่เข้ามาด้วยซ้ำนะคะ มองไปที่แบบการเริ่มต้นใหม่ การที่จะได้พูดคุยทำความรู้จักหรือเริ่มสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ ในที่นี้เด่นๆเลยจะเป็นชาวธาตุน้ำธาตุลมนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ มีนกรกฎหรือพิจิกนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ต่อไปนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง อยากจะไปต่อไหมนะคะ happy หรือเปล่ายังไงนะคะ ในช่วงนี้กับคุณนะ สี่เหรียญนะคะ Ace of Pentacles นะ 3 ถ้วยเขา enjoy นะ enjoy กับ การได้ใช้เวลากับคุณนะคะ แต่ใดๆก็คือว่า เขาแอบหวงพื้นที่ส่วนตัว หรือเขายังแอบรู้สึกว่า ยังกักใครบางคนอยู่ นะคะ กักตัวเลือกหรือกักคุณเอาไว้ ถามว่าเขาพร้อมที่จะไปต่อไหม มันก็โอเคที่จะไปต่อนะคะ แต่โดยรวมคือ คุณอาจจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า อ่านยากขึ้นอีกสักหน่อยนึงก็น่าจะดีนะคะ อาจจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกให้เขาได้รู้แบบ 100% เต็มที่เปิดหมดทุกอย่าง ทำตัวให้มีความ ลึกลับซับซ้อนนิดนึงทำให้เขารู้สึกอยากที่จะค้นหาคุณให้มากกว่านี้ มันน่าจะดึงดูด เขามากขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งถามว่าเขา happy ไหมเขา happy เขา happy มีความสุขนะคะ รู้สึกดีกับคุณและก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะ โอเคต่อไปนะคะ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Queen of Pentacles Magician บางคนอาจจะแอบไปมูเตลูนะคะ แอบไปมูเตลูขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือเปล่า คนคนนี้ก็เลยได้มีโอกาสแบบได้พบเจอนะคะ หรือเข้ามาหรือมีการ พูดคุยกันนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือมีโอกาสที่จะได้ไปต่อ คุณแอบกดดันตัวเองนะ เพราะว่าความกลัวความกังวลในใจ นะคะ กังวลว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าแบบความสุขมันจะไปได้ไกลแบบมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นระยะเวลาสั้นๆหรือเปล่า เพราะคุณรู้สึกว่าคุณกำลังดีลกับคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้นะคะ คุณรู้ตัวว่าแบบคนคนนี้เนี่ย ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ คุณพยายามที่จะเข้าไปถึงใจของเขาหรือเข้าไปถึงแบบกำแพงของเขาทะลุของเขาไปให้ได้นะคะ พยายามจะเป็น safe zone ให้กับเขาด้วย สุดท้ายนะคะ บทสรุป บทสรุปนะคะ High Priestess ความสัมพันธ์ก็ยังเปิดเผยไม่ได้เต็มที่นะ อาจจะมีการกดไลค์กดคอมเมนต์แต่อาจจะไม่ได้สามารถจะแบบสวีทหวานโชว์โซเชียลมีเดียได้นะคะ ก็อาจจะยังอยู่ในจุดที่ ต่างคนต่างก็มี space ของตัวเอง แล้วก็ให้ space ของกันและกันนะคะ ถึงจะไปต่อได้อย่างราบรื่นเนาะ โอเค ไพ่ความรักนะคะ Past Life Relationship นะคะ โอเค ไพ่ก็ยังบอกนะคะว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้ แต่ไพ่ก็บอกนิดนึงว่าอย่าเพิ่งตัดสินอะไร นะคะ จากที่คุณเห็นหรือจากการได้ใช้เวลากับเขาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ไพ่บอกว่าคุณกับเขายังต้องใช้เวลาในการพูดคุยรู้จักกันให้มากขึ้นนะคะ คุณสองคนมีสัญญาณของ คู่นะคะ เป็นคู่ในอดีตชาติ หรือบางคนอาจจะเป็นคนรักเก่า คนคุยเก่าแล้ววนกลับมานั่นเองนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ไพ่ part ของคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ มาดูไพ่ในฝั่งคุณ 3 เหรียญ โอเค 10 ไม้เท้า Ace of Wands ก็จะ dealing กับชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมเด่นมากๆเลยนะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือ energy ของคุณค่อนข้างเด่นนะคะ คุณกับคนรักอาจจะมีการวางแผน อะไรร่วมกันบางอย่างนะคะบางคนอาจจะทำธุรกิจ คิดจะแบบไปพบปะ ครอบครัวหรือมี plan จะทำอะไรร่วมกันสักอย่างหนึ่งไปเที่ยวก็ได้นะคะแต่รู้สึกว่า plan นั้นอ่ะ มันอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างแบบ คลาดเคลื่อนสักหน่อยหนึ่งอาจจะไม่ได้เป๊ะไปตามแผนตามวันที่กำหนดไว้นะคะอาจจะมีเลื่อนมาเร็วขึ้นหรือช้าลงสัก บวกลบ 4-5 วันประมาณนี้โดยประมาณนะคะแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ มันมีบางอย่างในการพูดคุยกันครั้งเนี้ย แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความหนักใจอ่ะมันมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจคุณแต่คุณอาจจะ พูดออกไปไม่ได้นะคะเพราะคุณค่อนข้างที่จะแคร์เขา อาจจะเป็นเรื่องเงินด้วยนะคะส่วนหนึ่ง จะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องของการเงินนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่ทำให้คุณรู้สึกหนักใจกับเรื่องนี้พอสมควรนะคะ ฟังเขาเป็นยังไงบ้าง Queen of Wands นะคะ6ถ้วย Strength นะคะในที่นี้นะธาตุไฟสิงห์นะคะเด่นมากๆนะคะ โอเคขยายความเดทนิดนึงนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แต่ได้กลับมาเคลียร์เข้าใจกัน นะคะกลับมาเคลียร์กลับมาเข้าใจกัน ช่วงนี้เขาอาจจะรู้สึกตึงๆกับคุณสักหน่อย มันไม่ใช่ตึงเพราะว่าความผิดของคุณหรอกแต่มันตึงเพราะอารมณ์ของเขาในช่วงนี้นะคะ อารมณ์ของเขาค่อนหงุดหงิดง่ายอารมณ์ร้อนง่ายความร้อนขึ้นง่ายนะคะในช่วงนี้แต่โดยรวมแล้วเนี่ย สิ้นเดือน นะคะสิ้นเดือนน่าจะ มีความเข้าที่มากขึ้นปรับอารมณ์ปรับจูนหรือแพลนที่วางกันไว้ในความสัมพันธ์น่าจะราบรื่นในช่วงของสิ้นเดือน นะคะ ก็พยายามที่จะทำความเข้าใจกับ ความขึ้นขึ้นลงลงของเขานิดนึงนะคะในช่วงนี้เนาะโอเคต่อไปนะคะข้อความไพ่ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ Ace of Cups อุ้ย Wheel of Fortune 5ไม้เท้า เขาสงสัยคุณเรื่องอะไรบางอย่างหรือเปล่า เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง ในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของ ผู้หญิงคนใหม่หรือผู้ชายคนใหม่ก็ได้อาจจะเป็น บุตรหลานครอบครัวคนนอกนะคะ ที่อาจจะทำให้เขารู้สึกว่า เขา อึดอัดนะคะ เขาอึดอัดเกี่ยวกับคนนอกและมีผลต่อเขาและคุณ นะคะ เป็นคนที่อยู่รอบตัวคุณนั่นแหละ นะคะ คนที่อยู่รอบๆตัวคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ คนใหม่ หรือเป็นบุตรหลานหรือเป็นครอบครัวในฝั่งคุณก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคอะค่ะ เป็นปัญหาเรื้อรัง เป็นปัญหาที่เขารู้สึกว่าคนรอบข้างคุณอะไม่ชอบเขาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาต้องการให้คุณเป็นคนที่ เคลียร์หรือว่าเคลียร์ทางหรือเคลียร์ทุกอย่างให้มันแบบให้เขาแบบว่าเป็นคนที่ คืออยากให้คนฝั่งคุณเปิดใจกับเขาประมาณเนี้ยนะคะ ให้คุณเคลียร์ทางให้เนาะ ส่วนนะคะ คุณคิดว่ารู้สึกยังไงกับเขานะ Page of Wands 2ถ้วย Hangman คุณแสดงออกความรักจนคุณไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะคุณก็ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะว่า เขาเป็นคนยังไง เป็นคนดียังไง แต่คุณก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องการนะมันเกินความสามารถของคุณ หรือมันเกินสิ่งที่คุณจะควบคุมได้อะมันเป็นปัจจัยภายนอกมากๆที่คุณต้องการให้เขาเข้าใจบริบทตรงนี้ นะคะ จริงๆถ้ามันเป็นปัญหาของคนนอกอะ ก็ให้มันเป็นส่วนของคนนอกไป อย่าดึงเข้ามาในความสัมพันธ์จะดีที่สุดนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณฉันจดจำรายละเอียดของวันนั้นได้ดีนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหานะคะ คำพูดของคนนอก นะคะ ในฝั่งของคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะคะ แล้วถ้าหากว่ามันเกิดเรื่องราวแบบวันนั้นอีก นะคะ ปัญหาเดิมในวันนั้นเกี่ยวกับคนนอก เขาอาจจะต้อง ปล่อยคุณไปในท้ายที่สุด เหมือนเขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้มีแค่สองคนน่ะ ถ้าจะเอาใจคุณก็ต้องเอาใจคนรอบข้างของคุณด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเขาก็หยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะ มันก็คงจะเป็นอะไรที่ค้างคาใจเขาอะนะคะ โอเค สุดท้ายนะคะ บทสรุป 9ไม้เท้า 3ดาบ โอเค 9ดาบนะคะ ความเครียด ความกังวล ความวิตกกังวล นะคะ การมีกำแพงกันในเรื่องของการพูดคุย การสื่อสารและปัญหาของ คนนอกนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยมีทั้งแรงกดดัน แล้วก็มีทั้งแรงที่มีความรู้สึกแบบปวดหัว เหมือนฉันจะต้องมานั่งเคลียร์ปัญหาทุกอย่าง รู้สึกเหมือนเขาโยนปัญหามาให้กับคุณ คนรอบข้างก็ อาจจะพึ่งพาใครไม่ได้ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องพึ่งพาตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ แต่กลายเป็นว่าคนนอกอาจจะทำให้คุณต้องมานั่งเคลียร์ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เป็นอีกปัญหาหนึ่งเพิ่มเข้ามา ไพ่บอกว่านะคะ ปล่อยวางนะสิ่งที่คุณกำลังยึดติดอยู่นะคะ ยึดติดอยู่ กำลังถืออยู่ นะคะ กำลังถืออะไรอยู่การปล่อยวางเป็นการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ อย่างน้อยๆมันก็ช่วยยืดเวลานะคะหรือช่วยยื้อความสัมพันธ์เอาไว้ ขอขยายนิดนึงว่าคุณถืออะไรไว้อะ คุณยึดมั่นอะไรอยู่ ในออกครับ เกี่ยวกับคนนอกนะคะที่มีผลต่อความสัมพันธ์หรือบางคนเป็นครอบครัวนะคะเป็นพ่อแม่พี่น้องเป็นญาติต่างๆที่ อาจจะรู้สึกไม่โอเคกับคนรักของคุณอะไรเงี้ยหรือในทางกลับกันอาจจะเป็นครอบครัวในฝั่งเขานะคะ โอเคค่ะคลิปของตุลก็ประมาณนี้นะคะไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ